เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ สถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ จังหวัดนนทบุรี พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง พร้อมด้วยคณะสงฆ์อำเภอคลองหลวง คณะสงฆ์อำเภอลาดหลุมแก้ว ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย มูลนิธิธรรมรักษา คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก และเครือข่ายภาคี ได้ร่วมกันมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หนึ่งพัน ถ้วย นมถั่วเหลือง หนึ่งพัน กล่อง และสเปรย์แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ หนึ่งพัน ขวด โดยมีเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ สพช.เป็นผู้แทนรับมอบ เพื่อนำไปมอบช่วยเหลือแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รับส่งผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า ทั้งนี้ในพิธีทางคณะสงฆ์ได้ประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์บทรัตนสูตร เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ในการทำหน้าที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ
วันนี้นะครับก็ขอ กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีนะครับ พระธรรมรัตนาภรณ์แล้วก็คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีมูลนิธิธรรมกาย แล้วก็ คณะศิษยานุศิษย์นะครับ รวมถึง สาธุชนนะครับชาวจังหวัดปทุมธานีทั้งหลายนะครับที่ได้มามอบของนะครับซึ่งเป็นอาหารแห้งนะครับเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ เป็นนมถั่วเหลืองนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์เจล ซึ่งของสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะมาสนับสนุนให้ภารกิจงานของสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติซึ่งตอนนี้ทางสถาบันเองก็ได้รับภารกิจจากทางรัฐบาลนะครับให้มาดูแลพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในประเด็นเรื่องของการนำส่งผู้ป่วยนะครับจากบ้านนะครับไปยังโรงพยาบาลสนามหรือว่าจากโรงพยาบาลสนามไปยังโรงพยาบาลต่างๆพวกนี้นะครับซึ่งตอนนี้เรามีทีมที่เข้ามาช่วยสนับสนุนภารกิจนี้เนี่ย เป็นร้อยทีมนะครับบุคลากรก็หลายร้อยคน ถ้าถ้ารวมทั่วประเทศนะครับเราจะมีบุคลากรประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับแล้วก็มีหน่วยฉุกเฉินประมาณสัก แปดพัน กว่าหน่วยนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งนะครับที่ทาง คณะสงฆ์จังหวัดปทุมธานีนะได้ให้ความอนุเคราะห์เรื่องนี้สิ่งที่เราได้รับนะครับก็จะดำเนินการในการที่จะเอาไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องชาวการแพทย์ฉุกเฉินที่ทำหน้าที่ตรงนี้ครับเรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับยิ่งวันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านได้มาสวดนะครับบทรัตนสูตรด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับกับทางสถาบันด้วยแล้วก็ ก็อยากจะให้บุญที่เราได้รับจากการฟังเสียงสวดมนต์ของ คณะสงฆ์เนี่ยจะนำมานำพาให้เหตุการณ์เหล่านี้มันจบโดยเร็วนะครับแล้วก็ทุกคนปลอดภัยนะครับก็หวังว่าสิ่งนี้ก็เป็นกำลังใจสำหรับพวกเราทุกคนครับ